เทพไทยกินเขา
สบายดีพี่น้องต่อ
อิ่มไปแล้วลูกพี่น้องเบ้าเตี้ยกัน
บอกยัง
อิ่มไปพันหลังใส่
ต่ออีกพี่น้อง
อิ่มเลยพี่น้องเอ้ยทำหน้าใช่กัน
อยู่บ่อนเก่าคือเก่า
เอ้ยนั่งนั่งนั่ง
อิ่มแล้วเหลือแต่เทพไทย
เบิ่งทางสุปนีกินข้าวพี่น้องสุปนีสีแก้วยังบ่อิ่มค่ะ
คนน้อยๆ
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ลูกชายก็งามๆหล่อๆพี่น้อง
อืมรอ
ผิวขาวคือแม่
เด้อเด้อเบิ
ทรงผม
กินผักกี่ได้
บเบิบ
อืม
ไก่กระไรพี่น้องเอ้ย
กินไว้หาปลาลุงมึงดู
หากบ่มีตัวใหญ่
เดี๋ยวเด้อ อืมน้องมึงบดกับพี่น้องเอ้ย
ลูกชายคนหล่อ
อืมเอามัน
อันนี้เบาเตี้ยพี่น้องเบาเตี้ยบ้านนา
สวัสดีพี่น้อง กินกล้วยตากเพิ่น
ตากกล้วยกล้วยตาก
กล้วยตากซุปนีกล้วย
กล้วยตากซุปเปอร์นี
อืมลืมสบายดีพี่น้อง
อ๋อเพิ่นลืมมากำลังกินป่นเห็ดแซ่บพี่น้อง
นอนแต่กิน
ง่ายโดค่ะ
<laughs> นอนแต่กินเริ่มสบายดี
เขาว่ามันยังบ่ายโมงค่ำ
ค่ะ บ่อันนาตาลีว่าหากำลังเที่ยงแม่นบ่
ห้าอยากกินข้าว
สามโมงเลย
สามโมงแล้ว
กินข้าวสามโมงเลย
ค่ำ
อืม
กินข้าวสามโมง
อันนี้คือป่นเห็ดเห็ดหยังพี่น้อง
เฮ็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าพี่น้องแซ่บเด้อ
คำใหญ่ๆเลย
เฮ็ดเทพไทยเทพไทยบ่แม่นเฮ็ดนางฟ้า
อืม
มันไม่เฮ็ดนางฟ้าเพิ่นเฮ็ดเศษไทย
นางฟ้านะนางฟ้าน่ะอยู่บ้าน
เทพไทยบ่
เอื้อยเพิ่นน่ะซื้อฟ้าใส่
อ๋อ
แม่น่ะซื้อผ้าไทยบ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดนางฟ้าเพิ่นว่า
เฮ็ดเทพ
อันนี้กล้วย
เฮ็ดเศษไทย
กล้วยสุพรรณีพี่น้อง
กวาดตากกันนี่
กล้วยตากเพิ่น กล้องเจอกล้อง
อืมกิน
บ่เอาเจียบ้านนาก็สิเมื่อเลยพี่น้อง
อ้า ว
โดย
ลูกถ่าอยู่เฮือน
อยู่ในหน้านี้หรืออยู่เฮือน
บ้าน
อ้าวเจ้าสิเมื่อใส่บัดนี้
บ้านนะโม
เมื่อหลัดบ่ <laughs> เมื่อหลัดนาโบ
สิมาบรรณบอกบัดนี้เปลี่ยนใจเลย อือคือคำมันง่าย
นับลูกนับมานั่งกินดีๆลูก
อื้อหือ
อืมอ่ะลูกก็ได้
บ่ดื้อลูกบ่ดื้อ บ่ดื้อพี่น้องเอ้ย
อืมใช่ง่าย
เทพไทยก็ดื้อแล้วพี่น้อง เออปลาลุงเอ้ยเทพไทยดื้อแห้ง
อืม กินผักเด้อพี่น้องลูกเพิ่นน่ะกินผักกินหญ้า
กินผักกินผักดูจะชิมแจ่วดู
อย่าว่ากินหญ้าแล้ว
ผักกินหญ้าเออกินโลดเนาะพี่น้อง
กินผักกินหญ้า
อืม
ลูกเพิ่นกะ
กินผักกินหญ้ามันจะกระต่ายนะเว้ย
น้ำสบายดีปลาลุงแล้วลูก เนี่ยสบายดีปลาลุงไว้ลูกสบายดีปลาลุง
นั่ง
ไปว้าวกินผักอะไรสบายดีปลาลุงบัดนี้
กินซะก่อนอือหื อ <laughs>
อ่า
โดย
เทพไทยกินผักปลาลุงเอ้ย
จ้า
กินผักแซ่บขนาด
รับประเทศไทย้เด้
โอ ใหญ่มากคือจะไปตั้งช่องเองเลยนะ
อ
อืมตั้งท้องกินแล้วแบบนี้
อืม
น่าโอ้เรากินผักได้เทพไทยนี่กินข้าวกล้องแห้งคักปลาลุงเลย
ละมักกิน นะ นะกินผักแต่เถอะได้
อืมได้ไปปลาลุงเอ้ย
ผักกับผักซีได้เพิ่นมักนะ
อืม
อืมทำมาบ้านอีกลูกเอ้ย
เอ้ยคือเมื่อจะให้ไปหาเก็บอันไปเบิ่งเฮ็ดให้ก่อนเด้อมันให้ยังกินเด้อ ไม่ได้ไปเอาเฮ็ดมาให้ป้า
สิเมื่อแล้วบ่เพิ่นยังกินข้าวบ่อิ่ม
จะ
เฮ้
<laughs>
นอนจะนอน
ยจะน่าจะไปแกะ
ฮะ
เนื้อ
เมื่อเช้าไปใส่ยังเว้นอยู่
มากินก่อนนี่นะนั่น
อืมมาดู
ตรงนี้ตอนนี้
อิ่มแล้วแท้
มากินข้าวน้ำลูกว่าลูกกินข้าว
คัน ก็เขาสิกินได้หลายนะใส่สโลมใส่อันนั้นได้น้ำยาสโลม
โอ้นาง
ยานี่บ่
สตามินาเมื่อกี้นี่
เขาน้ำเกลือ
ระวัง
ลูกไข่ได้และบาทนี้กินเท่าได้กับบุอีบ
มีไข่ยานี่
อะไรนี่บาช่วย
บาทนี่แหละ
บาดนี้แหละนางที่อ้วน
เข้าเข้าเข้า
บ่เป็นกระพุ้ยตัด
เหลือวาง
กลับมานะเฮ้ยเข้าเข้าลูก
เมื่อไงนี่กินน้ำก่อนแป๊บนึง
เจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบโลค่ะค่ะ
คนห้าอย่างว่า เป็นดาบไปเป็น ตรงตึง
ฮักกะหา
ผักชีพี่น้อง
ดากข้างซ้ำข้างนะอู้
อืม
บัดนมขึ้นเคยอุ้ยอันดา
ไม่นมมันบ่ขืนได้เนาะ
ฮะ อืมดาก
ฮึ
ไปไปนั่งกินลูกไปนั่งกิน
บ่เทียบได้หัวควัน
เอาพื้นอ้วนพี่น้อง
มาพื้นอ้วน
พื้นอ้วนพื้นงามอ้วนทีดีงาม
มันจะเป็นหวานกินอยู่บ่ในเทพไทย
ไปไปบรินลูกขากล้องไปไปไป
แม่
มื้อนี้วันศีลพี่น้อง
วันศิล เมื่อค่ำบ่ได้ได้นี่เร็วๆบูชาเฮ็ดให้มามา
คือกันแล้ว
อันลุงบันว่าสิไปบันโพนน่ะผู้ดีไปย่ำค่ำลุงบันเลย
วันศีลวันพระ
บรินคนร้ายมัน
ปืนจากไฟ ปืนจากไฟปันโพนน่ะ
มันจะไปมันทีนนี่มันคนร้าย
พอสิกลับแล้วลูกมาถ่ายเงินมันจะกรุงเทพ
อ๋อ เอฟ ซี พัน
มาถ่าย
เอฟ ซี ปะโทรมาหาแล้วมื้อนี้เพิ่นเขาเจ้าจากเบิ่งดวง
ถ่ายเงินบ่
นี่เด้
กรุงเทพ
ฮอดสามโมงพอดีเลยเด้ ยังบ่ได้ฮอดเฮือนฮอดซานเด้อ
<laughs>
ยังอยู่พี่อยู่ นัดเขาเจ้าสามโมงเป็นสามโมงแล้วบ่
อืม มันก็สิช้ำมาแล้วตึงๆ
แม่นแล้ว
โห ตะกี้แต่ก่อนไปโยสิกองเพลนะไปเลี้ยงงัวนะเฮ้ย
สามโมงพอดี
ความคิดดื้อ
เออ จักกี่ดื้อหรือว่าโง่นี่แหละ
โยะใส่กองกองเพลน
โยใส่กองเพล
จะสิว่าแนวใด
งวกหน้างวกหลังแล้วก็โยนอุ้มบักแมว
นี่ดิ อืม มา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  เร็วเร็วเร็วลุงบันจากเมื่อแล้วนี่ไม่ไปเก็บเบิ่งเฮ็ดนี่ ได้
ดุมาดุจือ
ได้แล้วมามาช่วยมาให้ช่วยลูกกินนะแม่พี่อิ่มนะ
กินลูกกินกินกินอิ่มแล้วก็ย่า
ได้อ่ะ
น้องจ่าเฮาลูกคิวบ้า เจ้าเฮา
สมุนเฮามันไปแล้วจีบตัวนั้นนะบันทึกนะ
อืมเอาอีกเลยนะ อืมเนาะ
อ้าวจักไปใส่
บ่เห็นบ่ทันบันทึก
โหลดบันทึกคลิปของเธอแหละ
เดี๋ยวสิโหลดใหม่ดอก
โอ
สอนเบาเตี้ยบ้านนาพี่น้อง้
บ่เห็นนี่นะ
ยเอามาเบิ่งใหม่ด้วยฮะ
มันยังบ่เห็น
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่เตี้ยเพิ่น
บันทึกคลิปของเธออะไรยังบ่ได้ยังอยู่
งั้นเราก็เสียได้บัดนี้คือบางหันนะ เอาแบบมันบ่ลงครับ
เพิ่นโทรมาว่า
เวลาขึ้นก่อนบ่
คือกัน
อ้าวคุณพ่อ
อืมสบายดีอั่นพี่น้องลาก่อนเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่เพราะว่า
พูดมัน
ไปเอาขึ้นก่อน
อืม
เอาขึ้นก่อนคลิป
อะไรวะอะไรวะ
ถ้าลูกชายเพิ่นคือกินผักแท้พี่น้อง
อืม
อืมแม่นบ่แม่นบ่
กินแต่เด็
นี่มันแล้วเด้
เออ
คันเอาพื้นอัน
เฉพาะจากผิวดี
เออเอาลงให้หมดเลย
ซื้ออันนั้นนะ ในตลาดนะ
เออแม่นๆ
คันอันลูกซีนนะเด็กคันบ่มีผักนะเธอบ่ซื้อ
โอ
อืม
ร้าน้ใดบ่มีผักนะ
แม่
เพิ่นบ่เอา
เอาเอาพาดไปเลยบ่เออพาดไป
อืม บ่เอา
ลูกชายเพิ่นมักผักพี่น้อง
เออจะเอานี่แล้ว
ผัก
นี่
พู้น
กินข้าวก็ต้องมีผักค่ะบ่มีแจ่วบ่ได้
โอ้ เงี้ย
โอ้
จ้ำแจ่วมากิน
ปราสาทเฮือนหิน
เออ
เออตั้งแต่เช้าเพิ่นยังบ่ได้ลงอยู่ภาษาเพิ่นหิน
ยังบ่แลง เอาไป
ไปเอาในป้าไปเอาใน
หลานชายเพิ่นกินข้าวพี่น้องพู้น
ผักชี
ยังบ่พอเอามาอีกอ้าว <laughs> มักผักพี่น้อง
แซ่บแฮง
สุปนีสีแก้วค่ะมักผัก
<laughs> เดี๋ยวแนวแม่
เป็นแนวแม่ค่ะโตแม่เลยพี่น้องใหญ่ใหญ่แล้วทำทำช่อง
อืม
ยูทูบนำแม่เด้อ
แนวแม่คักยังวะ
ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆสุปนีสีแก้วอ่าต้อนรับพระขาวพระน้ำพี่น้อง
อืมผ้าขาวก็บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย
จ้าก็ทำนี่เลยพี่น้องบ้านนอกบ้านนา
ไปไปเก็บเห็ดไปดิป่ะ
มาเพิ่นสิพาเข้าคอกเฮ็ดพี่น้อง
ไป
พูนเพิ่นกำลังสิเข้าคอกเฮ็ดพี่น้อง
เข้ามาเข้ามาน้ำกัน
เข้าบ่เขาว่าคนทาแป้งบ่ให้เข้าใด
โอ้ยไผสิบ่ท้าสร้างเว้า
หือ
ผู้ใดสิบ่ท้าแป้งมาแล้วนะ
ยัง ไปตายจะอื่นผู้ชายเข้าไปพี่น้อง
ไม่ เสียบ มันเสียบตา
หือ <laughs> ลูกปัดสุก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
นั่งกับหัวดังๆน้องขยะบัดคำเด้อ
ไม่สิเสียบตาเฮานี่
เฮ้ย
เออ เข้ามาโหลดหลุด
คือจะมีผู้ชายอยู่คือว่าคักแท้นะพี่น้อง
อืม
เข้าไปเบิ่งว่า
มาเลยบ่ได้ฮะก็เป็นจะจ่อฮะก็เป็นจ่อ
อ๋อ
ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่
อืม
มันฮะกระจ่อทีเด้นั่นนะเพราะได้ก้นอยู่
เพิ่นป่นได้แจ่วอยู่
อืม เดี๋ยวมันหักท่านบ่ได้นะที่แซ่บ เก็บฝาก่อน
โอ้ย
เอามาป่นลงคลิป
เพิ่นได้ไปป่นลงคลิปพี่น้อง
อืมอ้าวขาด สิได้ให้พ่อบางเอาแนวมา
มาก็เข้ามานำบ่เว้ย เพิ่นเก็บเห็ดพี่น้อง
นี่เด้
อ๋อดอกบักใหญ่ได้
อืม
หมาออกเลยเฮ้ยพูน
ฮะ
หมาก็ออกทางนั้น
เอออย่างมัน
บ่อยากออกทางนั้น
อืม
บ่อยากสิออก ทางหัน
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
อืม
ไปออก
พอดีแสบจุ่มๆ
แม่น เพิ่นเก็บเห็ดเฟืองเห็ดเฟืองคือหยัง
ตัวนั้นน่ะบานโพด เฮ็ดนางฟ้านางลมนางลม
อ๋อเห็ดนางฟ้า
เฮ็ดนางฟ้าน่ะเป็นสีขาว
ไอ้นางหยังอีกนะ
นางลม
นางลมบ่ เห็ดนางงามลูกออกพอรู้แล้วเฮ้ยลูกออกไปแล้วพุ่นน่ะ
เทพไทยเทพไทยงัว มีงัว ดื้อซ้ำกันกับหมา
<laughs>
เอาหัวน้อย
ออกมาแม่มันจีชน
ระวังงัวชนลูกเด้อ
ไอ้จุน เปิ้นนัวตัวนี้น้อยๆตัวนี้
มื้อนี้มาลิ้นอัน หน้าชุปนีสีแก้วพี่น้อง
สุปราณีฝากติดตามเลยนะพี่น้องเด้อ
แซวๆสะม่วนๆค่ะ ได้จ้า
ติด <laughs> ติดตามให้สาวสุปราณีเด้อ
โอเคได้เลย
ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ของเจนาตาลี
จ้าจักไผ
วันนี้อันมีเฮ็ดอ่า
<coughs> จักไผสิดึงไผ
สิฝาก มีเฮ็ดสิฝากให้เพิ่นอันนั้นป่นนะพี่น้อง
บ่ จ้า
เพราะว่ามันสิบ่หลายมันเก็บทุกวันเด้อเจ
บ่
เก็บทุกวันกินเก็บทุกวันมันสิออกมาทุกวัน
เอ้า ไผปะโทรมาหานางน่ะเฮ้ยกำลังอั่นถ่ายคลิปอยู่ปะโทรมาบ่นี่นะ
ไผโทรมาอีกเลย
จารุณีจารุณีซีเป
อืม
จารุณีซีเปเขากำลังถ่ายคลิปอยู่
มันจะเป็นสัตว์ เอฟ ซี เพิ่นจะเป็นสัตว์หลาย <sighs> อ่ะพอดีแบ่งกันกับจันสุบัน
โอ้ยให้จารย์จุบันก็ได้
นี่ โอ้ยไปกินเบิร์ดสันบ่นี่นะ
จ้าโอเคก่อนเนาะ
ป่นเด้อืม
มา นางมาหลับสายจุลินีซีเปก่อนเด้อ
เออไปไป
ยังอยู่หมองยังอยู่หมองเก่าคือเก่าพี่น้องอยู่เถียงนาสุปราณีสีแก้วคือเก่า มาหลิดมาหัวกับพี่น้องม่วนซื่นหัวแซว อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็จบคลิปนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ พี่พาได้ขออนุญาตบันคำเด้อพี่น้องผู้ขากันช่องใหม่นาตาลีกะเว้า อะไรกะ บ่ถือก็ได้ขออนุญาตบันคำเนาะพี่น้องจะได้กระฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามฝากเบิ่งฝากชมเพื่อเป็นกำลังใจพวกมีเหือมีเฮงสู่ต่อไปเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะ